สวัสดีครับทุกคน แซมขออนุญาตพามาชมรถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น Honda Accord 2.0 Hybrid รถปี 2018 นะครับผม นี่คันนี้เลย ราคาเพียง 729,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับ มา เดี๋ยวแซมพาไปดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมนี่คันนี้ขัดสีล้างห้องเครื่องสปาภายในให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูทีละขั้นตอนนะครับผม มาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ดูกระจังหน้าเงาวับเลยนะครับ นี่นะครับดูไฟหน้านะครับ สวยใสเลยนะครับดูกันชนนะครับนะดูฝากระโปรงครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ เงาแวบเลยนะครับ มาดูยางกันหน่อยยางดำนะครับ นี่สวยงามนะครับ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ นี่ภาษีแซมก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ บริษัทตรวจรถสภาพรถยนต์มือสองนะครับ บริษัท Go Inspection นะครับ ตรวจให้แซมมีตรวจให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ คันนี้ 5 ดาวนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจหรือจะออกรถกับแซมเนี่ยแซมตรวจให้ทุกคันนะครับ แซมรับรองเลยว่าแซมดูแลให้แน่นอนนะครับผมดูด้านข้างมาดูภายในกันหน่อย นี่นะครับ ดูแผงข้างนะครับ นี่คอนโซลสวยงามนะครับ ดูเบาะนะครับผมนะนี่นะครับ มาดูด้านแถว 2 บ้าง นี่นะครับ สะอาดนี่สปาอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะเบอะนี่เราสปาให้รวมไปถึงผ้าหลังคาด้วยนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับดูด้านท้ายนะครับ รถตัวนี้ยังมีรถอยู่นะครับผมสำหรับตัว Accord 2.0 Hybrid นะครับ คันที่แซมเห็นสวยๆ นี่ที่แซมคัดมาแล้วเนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณ 46,000 หรือ 47,000 นะครับ ทะเบียน 2154 ลูกค้าจะถ้าสนใจนะครับแซมแนะนำทะเบียน 2154 นะครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมเหมือนกันเหมือนคันนี้เลยนะครับ เพียงแต่เลขไมล์จะมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ราคา 729,000 บาทนะครับ มา ดูด้านท้ายนี่ครับ ดูดฝุ่นในตรงนี้ให้เรียบร้อย นี่อุปกรณ์นะครับภายใน นะครับ มา นี่ฝั่งคนขับบ้างนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้แซมดูรถให้เรียบร้อยไม่มีแตกนะครับในส่วนของตัวหนังหุ้ม นะครับนี่ นะครับไม่แตกเลยนะครับ เราก็จะเป็นลายไม้นะครับ สวยงามครับคันนี้ มาดูฝากระโปรงในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย มานี่นะครับ เงาแวบนะครับ น็อตไม่ขยับหน้าหลังทั้งคันนะครับคันนี้สวยงาม เป็นไฮบริดนะครับ 2.0 ไฮบริดนะครับ นี่ ดูน็อตคันนี้นะครับอย่างเงี้ย เดิมๆนะครับสวยงามนะครับ ยังมีรถอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ 2.0 ไฮบริด นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้ รถทุกคันนะครับจะออกกับแซมเนี่ยแซมจะดูแลอย่างนี้ทุกคันนะครับ เงาตาแตกทุกคันแน่นอนนะครับผม 729,000 บาทนะครับราคาเงินสดก็ 729,000 บาทนะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแซมมีไฟแนนซ์รองรับไม่ว่าจะเป็นกสิกรธนชาติ นะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับ จะอยู่ที่ 2.99 48 เดือนนะครับสำหรับลูกค้ามีเครดิตประวัติดีนะครับผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนดีผ่อนตรงนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับแซมมา รีวิวรถเตรียมส่งมอบนะครับอีกหนึ่งคันสำหรับ Honda Accord นะครับ ฝากเบอร์โทรแซมนิดนึงครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม โอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมหน่อยนะสวัสดีครับ